ดีว่ามีหมวยมันดีว่า ฮะ ดีบอกแล้วแต่ว่าหมวยกินกาแฟ เพราะว่าห Muaynoi กินข้าวแล้วนะคะนางยังไม่ได้กินว้ายหมูลูก ไม่เป็นไรหรอกพี่แนเขาเป็นคนที่กินง่ายอยู่แล้ว ที่รักกินง่ายไหม เก่งมาก ก็คือเสบียงของเรานะก็คือจะเป็นหมูปิ้งหนึ่งไม้ไม่ใช่ของเราสิต้องบอกของเจ้าเน็กคนเดียวเพราะว่า Muaynoi ไม่ได้กิน
ซื้อมาไว้เผื่อให้หมวยรักกินนี่แหละ
<laughs> มองหน้าหนูทำไมเฮ้ยอย่าเพิ่งเคี้ยวหมดนะกินข้าวเหนียวด้วย เก่งมาก นี่ทุกคนไก่จ้อสองไม้ในพี่นายก็อิ่มแล้วทุกคน เราจะมาใส่น้ำจิ้มน้ำเจิ้มน้ำเจิ้มน้ำจิ้มกันนะขาไปก็กินไก่จ้อขากลับก็กินไก่จ้อง่ายที่สุดละ
อืมอืม
เดี๋ยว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 เฮ้ยรีบจนหยิบไม่ถูก ไหนอะ โอ้นิดเดียวไม่เป็นไรหรอก
ขอข้าวเหนียวหน่อย
ฮะ
ขอข้าวเหนียวหน่อย
ขอข้าวเหนียวหน่อย ได้ดิคุณได้ทิศนั่นเดี๋ยวนี้ <laughs> ทุกคน นี่ดูข้าวเหนียวเลยอ้ำ กินเก่งมากดีมากทำดีมาก คำต่อไปก็หมดถุงเลยอร่อยไหม เบเกอร์สุดยอด เมื่อกี้แวะปั๊มมาค่ะทุกคนแล้วก็ไปซื้อกาแฟแล้วก็ซื้ออาหารมากินนะคะ แต่หมวยกินข้าวมาแล้วแต่ว่าพี่แน็กอะก็คือนางยังไม่ได้กินอะไรไงเนี่ยเที่ยงบ่ายแล้วนางก็จะหิวเป็นธรรมดาถ้าไม่หิวก็คือแปลกแปลกเลยแปลกหูแปลกตา
เอาแป้งเลย อืมอืม
เอา
เอาเปล่าเลย
ที่รักกินข้าวเหนียวแล้วไม่กินไก่จ้อ
เออ
โอ้โถเอ้ยผิดอีกแล้วเรา เฮ้ย ปากมันจืดไปเดี๋ยวขอทาลิปสติกก่อน จะกินตอนไหนก็บอกโอ้โห
อ่ะพร้อม
เนี่ย อ้ำ เก่งมาก
ขอบคุณนะครับ
ครับเนี่ยทุกคนเวลาที่พี่แน็กอะขับรถใช่ไหมแล้วนางอะชอบหิวนู่นนี่นั่นแล้วถ้าเกิดว่านางขับรถคนเดียวใช่ปะทุกคนนางก็จะแบบกินไม่ได้เพราะว่าไม่ถนัดไงมันต้องขับรถถ้าเกิดว่าเรามัวกินอะไรเงี้ยมันก็จะกินเวลานานใช่ไหม เราก็จะเป็นคนป้อนแทนนะคะทุกคนก็อิ่มแล้ว น่าจะดีขึ้นดีขึ้นไหมอย่างน้อย
ดีขึ้นแล้ว พร้อมขับรถได้สบาย
โอเคกินน้ำด้วย
ๆได้ครับ
บ๊ายบาย
ครับ